ผู้ชมมาดูช่อนี้เนาะช่อนี้หมายถึงว่ากิ่งนี้ท่านผู้ชมครับคือเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหเป็นกระจุกเลยท่านผู้ชม แล้วก็มีกิ่งกระโดงที่อยู่ด้านบนนะตรงนี้ท่านผู้ชมครับกิ่งเล็กๆคือด้านบนตรงนี้ที่สูงขึ้นไปท่านผู้ชมเห็นไหมสูงขึ้นไปปุ๊บเสร็จแล้วก็เขาก็มีเขาก็มียอดเนาะเอ่อเหนือเหนือจากเหนือจากลูกหนึ่งหนึ่งลูกอะไรเงี้ยเราก็คือสามารถเด็ดยอดได้เลยท่านผู้ชม อ่าเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปเนาะอ่านำยอดไป นำยอดที่เราเด็ดไปเนี่ยคือไปทำอาหารก็ได้นะฮะท่านผู้ชมอ่าไปทำอาหารเนาะ เด็ดยอดตรงนี้นะครับทิ้งไปครับเนี่ยเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปครับท่านผู้ชม อ่าเด็ดยอดไปเลยแล้วก็เหลือประมาณนี้ฮะเหลือประมาณอ่าที่อยู่ที่ที่ใบใบนี้ก็คือใบสุดท้ายก็คืออยู่ที่อยู่ที่ลูกที่ผลของหม่อนมัลเบอรี่เนี่ยเอ็นนี่เองท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสวัสดีทักทาย เอฟ ซี เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายใกล้ค่ำวันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาอยู่ที่ต้นหม่อนมัลเบอรี่อีกแล้วท่านผู้ชมครับคือต้นเดิมของเราที่เราเคย เคยทำผลไว้เมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับตอนนี้เขามีลูกมีผลเสร็จแล้วก็คือมียอดยาวออกมาด้วยวันนี้เราจะมาทำการดูแล ยอดของหม่อนมัลเบอรี่ท่านผู้ชมครับ จะทำเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่าน ตามไปดูเลยครับจับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำท่านผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำผลไปไม่ถึงสัปดาห์ท่านผู้ชมครับลูกหม่อนออกมาทุกยอดทุกตากิ่งเลยท่านผู้ชมครับลูกหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์หิมาลายันขาวหรือไวท์คิงและฉายาของเขาก็คือ น้ำผึ้งเดือนห้านั่นเองท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมดูภาพใกล้ๆเนาะว่าคือเขาออกมาทุกยอดทุกตากิ่งไหมนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูนะฮะว่าโอ้โหแบบ ดกมากๆเลยเห็นไหมครับว่า เขาออกมาลูกดกจริงๆตามที่ตามที่เราเคยทำผล ทุกๆครั้งทุกๆปีท่านผู้ชมเนื่องจากว่าที่เขาออกลูกดก แบบนี้ได้เพราะว่าอะไรหนึ่งคือเราให้น้ำกระบวนการให้น้ำเหมือนที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เหมือนกับที่ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วในคลิปยาวๆนะท่านผู้ชมก็คือแบบว่าเนี่ยคือขั้นตอนการ ทำปุ๋ยนู่นนี่นั่นทำอย่างไรอะไรประมาณนี้หลายคนหลายท่านคงได้ติดตามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ และในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมา เด็ดยอดนะฮะท่านผู้ชมครับเด็ดยอดทดยอดของหม่อนมัลเบอรี่นะฮะท่านผู้ชมเอ่อท่านผู้ชมมาดูพาท่านผู้ชมมาดูช่อนี้เนาะช่อนี้หมายถึงว่ากิ่งนี้ท่านผู้ชมครับคือเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหเป็นกระจุกเลยท่านผู้ชมแล้วก็มีกิ่งกระโดงที่อยู่ด้านบนนะตรงนี้ท่านผู้ชมครับกิ่งเล็กๆคือด้านบนตรงนี้ที่สูงขึ้นไปท่านผู้ชมเห็นไหมสูงขึ้นไปปุ๊บเสร็จแล้วก็เขาก็มีเขาก็มียอดเนาะเอ่อเหนือเหนือจากเหนือจากลูกหนึ่งหนึ่งลูกอะไรเงี้ยเราก็คือสามารถเด็ดยอดได้เลยท่านผู้ชม อ่าเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปเนาะอ่านำยอดไป นำยอดที่เราเด็ดไปเนี่ยคือไปทำอาหารก็ได้นะฮะท่านผู้ชมอ่าไปทำอาหารเนาะ เด็ดยอดตรงนี้นะฮะทิ้งไปครับเนี่ยเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปครับท่านผู้ชม อ่าเด็ดยอดไปเลยแล้วก็เหลือประมาณนี้ฮะเหลือประมาณอ่าที่อยู่ที่ที่ใบใบนี้ก็คือใบสุดท้ายก็คืออยู่ที่อยู่ที่ลูกที่ผลของหม่อนมัลเบอรี่เนี่ยเอ็นนี่เองท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเอ่อให้เขาเหลือประมาณสักสองใบก็ได้นะครับตรงสองใบสามใบก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับท่านผู้ชมนี่คือคือด้านบนก็เหมือนกันท่านผู้ชมครับคือมีถ้ามียอดนะฮะถ้ามียอดถ้ามียอดมีใบใหญ่เนี้ย เราก็คือเด็ดเด็ดยอดทิ้งนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เอ่ออาหารจะได้มาหล่อเลี้ยงลูกผลของหม่อนนะท่านผู้ชมครับลูกผลของหม่อนจะได้เจริญเติบโตนะฮะไม่เช่นนั้นก็คือ อาหารอย่างที่บอกครับอาหารก็คือจะไปหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงยอดทั้งหมดเลยถ้าถ้าเราไม่เด็ดยอดทิ้งอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราไม่เราไม่ต้องการกินกินยอดอยู่แล้วท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือต้องการผลของ หม่อนมัลเบอรี่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องต้องเดินเดินรอบๆเลยท่านผู้ชมเดินรอบๆว่า กิ่งไหนกิ่งไหนที่กิ่งไหนที่กิ่งยังกิ่งไหนที่แบบกิ่งเขายังยอดยังไม่ยาวอะไรประมาณนี้เขาก็เลยคือยังเราก็ยังคือยังไม่ต้องทำอะไรเขานะท่านผู้ชมให้เขามียอดคือแบบยาวๆเอ่อพร้อมที่จะให้เราเด็ดยอดก่อนอะไรเงี้ยเราก็ค่อยมาค่อยมาเด็ดยอดเนาะเอ่อยกตัวอย่างเช่นเอ่อยอดถัดไปนี้ท่านผู้ชมครับยอดถัดไปตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยยอดถัดไปตรงนี้คือ เราพร้อมที่จะเด็ดยอดแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะในตรงนี้คือมีมียอดอยู่เราเด็ดยอดเลยปุ๊บอ่าเหลือเหลือไว้หนึ่งใบพอนะฮะเหลือหนึ่งใบพออะไรเงี้ยยอดที่เหลือก็อย่างที่บอกครับไปทำอาหารได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอ่อแล้วก็มองไปหาเอ่อยอดอื่นๆท่านผู้ชมลองดูว่ายอดยอดที่แบบว่า เอ่อที่เราที่เราเคยเด็ดยอดแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเอ่อที่เราเด็ดยอดไปเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในวันนี้ว่าเอ่อที่เราเด็ดยอดเคยเด็ดยอดไปทิ้งไปแล้วอันนี้เขาออกมาก่อนเพื่อนแล้วก็เด็ดยอดทิ้งไปแล้วท่านผู้ชมเห็นลูกลูกของหม่อนมัลเบอรี่ไหมฮะ เขาคือจะติดลูกติดผลเสร็จแล้วก็มีการพัฒนาการหมายถึงว่าคือโตขึ้นเติบโตขึ้นอุดมสมบูรณ์นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็แน่นอนคือเขาไม่หลุดร่วงทิ้งเพราะว่าอาหารเขาได้สมบูรณ์มากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเพราะว่าอาหารที่ไม่ไม่ขึ้นมาเลี้ยงยอดต่อไปแล้วเอ่อก็คือไปเลี้ยงเลี้ยงอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงผลของหม่อนมัลเบอรี่นั่นเองท่านผู้ชมเพราะว่าเอ่อและอย่างคือเราให้อาหารไปครบเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมเอ่อเราจะสังเกตว่าหม่อนเริ่มเริ่มโตขึ้นแล้วก็เริ่มขน ขนของหม่อนก็คือเริ่มจะน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นลูกโตขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะท่านผู้ชม อ่าก็มีก็มีหลากหลายอ่าหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นนะฮะเนื่องจากว่าคือเขาออกมาไม่พร้อมกันนะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตัวอย่างถัดไปคือเนี่ยกิ่งนี้คือกิ่งนี้เพิ่งจะออกมาแล้วก็เพิ่งจะมีกิ่งเพิ่งเพิ่งจะมียอดมีกิ่งมียอดให้เราเห็นท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่าเราเด็ดยอดเลยนะท่านผู้ชมครับเด็ดยอดตรงไหนเออเด็ดยอดตรงนี้ก็ได้ครับ เด็ดยอดตรงนี้เลยนะฮะเหลือไว้แค่ เหลือไว้แค่ใบเดียวเองนะครับท่านผู้ชมเหลือไว้แค่ใบใบสุดท้ายนี้เนาะเอ่อใบนี้ก็คือ ใบนี้ก็คือมีลูกนะฮะท่านผู้ชมครับใบนี้มีลูกเนาะแล้วก็ใบถัดไปนี่คือไม่มีลูกก็คือเหลือไว้แค่นี้ครับนะฮะ อ่าอันนี้ไว้เป็นไว้เป็นอะไรคือไว้เป็นอ่าไว้ไว้ทำเอ่อสังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็เอาอาหารมาหล่อเลี้ยงอ่าลูกหม่อนลูกของผลลูกลูกหรือผลหม่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับให้เขาเจริญเติบโตเนาะเอ่อก็คือแบบนี้เลยเราต้องเดินเดินเด็ดยอดแบบนี้เอ่อตลอดทั้งต้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตลอดทั้งต้นเลยเนาะ เอ่อเราก็มาดูกันว่าเอ่อยอดไหน ยอดไหนที่แบบว่ามียอดพร้อมที่จะให้เราเด็ดแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมเอ่อดูข้างบนนี่ก็คือมียอดอ่อนๆเนี่ย เราก็คือแบบไปที่ยอดอ่อนๆแล้วก็ใช้ ใช้เล็บจิกเลยนะฮะท่านผู้ชมเล็บจิกเล็บเล็บอ่าเล็บของเล็บมือของเราจิกได้นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องใช้กรรไกรเนาะเพราะว่ามันเก้งก้างอะไรประมาณนี้ฮะ อะไรที่สะดวกเราก็คือทำได้เลยนะข้างด้านบนก็เช่นเดียวกันคือโน้มกิ่งลงมาท่านผู้ชมเห็นลูกด้านบนนั้นไหมอ่ากำลังยาวเลยท่านผู้ชมครับ ผลกำลังยาวลงมาโอ้โห <laughs> สวยมากเลยนะครับ กระจุกนี้ก็ก็ออกมาเป็นกระจุกแล้วก็สวยงามนะครับสวยงามแล้วก็คือที่ที่สำคัญคือแบบโอ้ยรอชิมเลยฮะท่านผู้ชมอย่างนี้รอชิมชิมได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเนาะเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆครับผมมีอันนี้คืออยากให้ได้มุมอยากให้ท่านผู้ชมดูมุมกว้างเนาะเอ่อมุมกว้างคือทรงพุ่มเขาลักษณะนี้คือท่านผู้ชมเห็นไกลๆไหมครับว่าเอ่อเขาติดลูกติดผลทุกตากิ่งเลยนะครับ เอ่อซึ่งจะแปลกแตกต่างกับที่เราทำคลิปวันแรกก็คือ เอ่อนั่นคือไม่มีไม่มีไม่มีลูกไม่มีผลเนาะตอนนี้คือเขามีลูกมีผล อ่าให้เราเห็นแบบนี้ทุกยอดแล้วอะไรเงี้ยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ เอ่อที่ออกยอดมาใหม่ก็คือมีให้เราเห็นก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับมีลูกแบบนี้แหละติดลูกมาด้วยประมาณสี่ลูกห้าลูกอะไรประมาณนี้ครับอ่าแต่ละช่อนะฮะท่านผู้ชมครับ เอ่อตอนนี้เราก็เดินวันนี้คือ วันนี้ก็ก็ต้องคือแบบอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คือแบบมาเด็ดยอดเนาะยังยังยังกิ่งนี้ท่านผู้ชมครับสมมุติว่ากิ่งนี้เนาะกิ่งนี้เขาไม่เขาไม่มียอดอ่ามีมียอดมาแล้วคือเขาไม่มีลูกมาอะไรเงี้ยคือเราก็คือสามารถที่จะตัด ตัดแต่งทิ้งเลยตัดทิ้งเลยนะท่านผู้ชมวันนี้มีกรรไกรไหมด้วยนะกรรไกรกรรไกรตัดแต่งกิ่งทิ้งก็คือตัดทิ้งนี้ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมเอ่อตัดตรงนี้เนื่องจากว่าคือตัดเหนือตานิดนึงตาให้อยู่ด้านล่างนิดนึงนะครับตัดทิ้งเลยคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราตัดทิ้งแล้วเราก็คือจะได้ได้ตาใหม่สองตา อ่าสุดต่อไปคืออาหารก็คือจะมาเลี้ยงสองตานี้ให้เจริญเติบโตแล้วก็ให้มีให้มีลูกให้มีผลติดมาลักษณะแบบคล้ายๆกับใกล้ๆเคียงกันแบบนี้ฮะท่านผู้ชมครับอ่าทีนี้แล้วก็คือไปต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่คือตัวอย่างเนาะอ่ากิ่งไหนที่กิ่งไหนที่มีเอ่อที่มีออกมาแล้วออกลูกมาแล้วแล้วก็มีใบใหญ่ๆอะไรเงี้ยอ่ามีใบใหญ่แล้วก็คือเด็ดยอดทิ้งเลยเพราะว่าไม่ให้อาหารไปเลี้ยงยอดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับเนี่ยยอดหนึ่งตรงอยู่ตรงนี้ก็คือยอดหนึ่งอยู่ตรงนี้คือแบบเด็ดเลยท่านผู้ชมครับอ่าเด็ดเหนือเหนือลูกขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับอ่าให้เหลือแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ อ่าเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดที่ที่ปลูกหม่อนมัลเบอร์รี่ไว้ที่บ้านนะฮะท่านผู้ชมครับสามารถที่จะ ที่จะตามไปเด็ดได้นะฮะเด็ดยอดทุกยอดเลยนะครับไม่ไม่ไม่เช่นนั้นคือเอ่อหม่อนมัลเบอร์รี่ของท่านคืออยู่ที่บ้านนะฮะท่านผู้ชมก็คือจะจะลูกเล็กลงอะไรเงี้ยเพราะว่าสารอาหารไปไม่ถึง อ่าไปไม่ถึงไปไม่ไปไม่เลี้ยงลูกแล้วก็ไปเลี้ยงยอดเอะไปเลี้ยงไปเลี้ยงยอดแทนนะท่านผู้ชมครับไปเลี้ยงยอดแทนเนาะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วคือนี่คือเป็นเป็นคำแนะนำแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเทคนิคในการในการทำผลหม่อนคือไม้ผลเราไม่เราเราเราต้องการกินผลใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราไม่ได้การเราไม่ต้องการกินยอดเนาะเพราะฉะนั้นเราปลูกกินผลแล้วก็คือต้องต้องแบบเบรกอาหารเลยครับเอ่อท่านผู้ชมเบรกอาหารไว้คืออย่าให้อาหารไปเลี้ยงยอดเด็ดขาดเลยนะฮะอ่ามาเลี้ยงที่ลูกอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมอ่าเนี่ยนะครับ เราทำแบบนี้ทุกๆยอดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยคือลูกเขาจะเล็กลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ายอดเขาไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นเราเบรกเลยท่านผู้ชมครับเบรกเลยตัดแต่งกิ่งทิ้งเลยอะไรเงี้ยแต่งยอดยอดทิ้งเลยอะไรเงี้ยอย่าให้ไปไกลนะประมาณนี้นะครับ ดูว่ายอดไหนที่ใบใหญ่มองมองหาตรงที่ใบใหญ่แสดงว่าเขาออกมาก่อนเพื่อนแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็เราก็เด็ดยอดได้เลยครับอันนี้คือเราเด็ดใกล้ๆกับใกล้ๆกับลูกเขาก็ได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมลูกลูกสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับลูกสุดท้ายอยู่ตรงนี้แล้วก็เด็ดตรงนี้เลย ไม่ให้มาเลี้ยงยอดเลยฮะเด็ดตรงนี้เลยแล้วก็เขาจะเป็นอย่างนี้พอเด็ดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ให้อาหารมาอยู่ที่ลูกตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต่อไปต่อไปให้ให้ใบนี้ อ่าพอใบนี้แก่พอใบนี้แก่มาแล้วตุ่มตาแก่ก็คือให้เขาออกลูกตรงที่บริเวณตรงตรงที่เขาออกลูกตรงนี้ฮะอ่าเดี๋ยวตุ่มตาก็เกิดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยฮะ อ่านี่คือเทคนิคการการดูแลอ่าหม่อนมัลเบอรี่นะท่านผู้ชมอ่าเห็นไหมโอ้ลูกนี้ ลูกนี้กำลังจะยาว <laughs> ลูกนี้กำลังจะยาวแล้วก็แล้วก็มีแล้วก็มียอดยาวมาด้วยทีนี้เราก็จะเด็ดเลยท่านผู้ชมเด็ดตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้คือเป็นคลิปเด็ดนะครับท่านผู้ชมอ่าให้ชื่อว่าคลิปเด็ดนะวันนี้เด็ดอย่างเดียวครับ อ่าเด็ดยอดอันนี้ไม่มีไม่มีลูกเลยนะไม่มีลูกไม่มีผลมาเลยมีแต่ยอดเปล่าแล้วก็คือแต่งทิ้งหักทิ้งเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเขาจะแย่งอาหารเนาะอ่าให้อาหารไปหล่อเลี้ยงที่อื่นดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยอ่าเพราะนั้นคือเราสามารถที่จะตัดตัดตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มหมายถึงว่ากิ่งไหนที่เขาไม่มีลูกไม่มีผลลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะอ่าแต่ว่าเขามีตาอยู่นะมีตาอยู่เดี๋ยวเราก็คือจะตัด ตัดด้านด้านนี้ออกไปอะไรเงี้ยอ่าตัดแต่งกิ่งทิ้งก็ได้นะฮะท่านผู้ชมตัดแต่งยอดใหม่ทิ้งเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดู ยอดนี้ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะให้ให้ท่านผู้ชมดูได้หลายตัวอย่างเนาะจะได้แบบ นำไปใช้ประโยชน์ได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ท่านผู้ชมเราก็คือเห็นยอดแล้วก็เด็ดแล้วก็เด็ดเลย เนี่ยฮะเด็ดแล้วเสร็จแล้วก็เราเขาก็เหลือจากเขาก็เหลือจากใบใบเหลือกี่ใบหนึ่งสองสามสามใบท่านผู้ชมครับสามใบเท่านั้นเอง อ่าเพราะนั้นแล้วเขามีลูกด้วยเห็นไหมครับลูกติดมาด้วยเพราะนั้นแน่นอนคืออย่างนี้เขาไม่สลัดลูกทิ้งเพราะว่าอะไรอาหารก็คือไปเลี้ยงลูก อ่าเลี้ยงตาดอกใหม่อะไรเงี้ยเลี้ยงตากิ่งใหม่เนาะอ่านี่ก็เช่นเดียวกัน อ่ากิ่งนี้ก็ประมาณห้าลูกห้าลูกก็คือแบบนี้เลย เราเด็ดยอดตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมที่ยอดสุดท้ายเนี่ยที่ไม่มีลูกนี่ฮะท่านผู้ชมครับ อ่าก้านก้านใบสุดท้ายเนี่ยครับที่ไม่มีลูกเนาะเด็ดยอดตรงนี้ปุ๊บอ่าก้านใบสุดท้ายที่ไม่มีลูกตรงนี้คือเขาก็คือเจริญเติบโตคือเป็นเป็นตุ่มตาขึ้นมาท่านผู้ชมตุ่มตาขึ้นมาเนาะอ่านั่นแหละครับสิ่งอ่าต่อไปคือตุ่มตาที่พูดถึงนี้ตรงนี้แหละคือจะเขาจะออกลูกออกผลที่ตุ่มตาตรงนี้นะท่านผู้ชมครับอ่านี่วิธีการวิธีการให้ให้หม่อนสะสมอาหารใช่ไหมครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าการสะสมอาหารอ่าไปหล่อเลี้ยงผลและหล่อเลี้ยงตานะฮะหล่อเลี้ยงตาของของหม่อนเนาะ อ่าก็ส่วนนี้บางส่วนก็ยังส่วนนี้ก็คือเขาน่าจะอยู่ทางทางด้านหลังไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกผลเยอะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เพราะว่าแสงอาจจะทับกันส่วนด้านนี้คือทิศตะวันตกเนี่ยโอ้โหกิ่งนี้คือแบบออกลูกออกลูกออกผลที่แบบพร้อมใจกันมากๆเลยท่านผู้ชมออกลูกออกผลเยอะมากนะครับ เอ่อนู่นนะฮะเป็นกระจุกกระจุกเลยอะไรเงี้ยฮะท่านผู้ชมครับเอ่อเนี่ยคือแบบเวลาเรามาเจอมาเจอหม่อนแล้วเราก็คือแบบเอ่อต้องมาเด็ดยอดมองหาที่ยอดอย่างเดียว <laughs> เด็ดยอดทิ้งนะฮะเอ่อต้องต้องขยันต้องคือต้องคือเราต้องเข้าใจนะว่าเอ่อเขาก็คือเราอยากให้ผลเขาโตอะไรเงี้ยเราก็คือต้องเด็ดยอดทิ้งอย่างเดียวเลยครับมีวิธีเดียวเอ่อส่วนส่วนน้ำแล้วก็ปุ๋ยเราก็ให้ปกติอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเอ่อเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการเอ่อทดยอดเด็ดยอดทิ้งตรงนี้นะฮะที่คือเราต้องคือแบบใส่ใจ ดูแลเขาสักนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกทุกท่านที่มาติดตามรับชมหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์ไวท์คิงหรือหิมาลายันขาวฉายาของเขาคือน้ำผึ้งเดือนห้านะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคลิปทุกวันด้วยดีตลอดมานะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะครับ